ครับบัดนี้มาเข้าโซนตลาด ไอ้ตลาดงัวเลี้ยงงัวงามอยู่ฝั่งตะวันตกไปทางเข้าประตูหนึ่ง มันจากเลียหน่อยหนึงเด้อพี่น้องมันจากจืดหน่อยหนึง ผมก็สิพยายามถ่ายให้ได้หลายที่สุด นี่ แดงเลยจังคืงเลย เมียสาวหน่อย เอาลองเอาราคามาเบิ่ง
ราคา2,500 12,500
ได้จักเดือนล่ะ
งบ7-8 เดือน
12,500งวด7 เดือนกว่าโอ้มันได้แก่ ตัวเมื่อกี้เพิ่นห้องไว้7,000 7,700มันตัวน้อยกว่านี้ มันลูกมันตัวนั้นประมาณ4 หารเอ้ย7 เดือน 12,000 กว่าเอา รถกำลังออกเว้ยเอา เดี๋ยวหน่อยเดี๋ยวจากค่ายากนิดนึงพี่น้องเด้อ ปีกว่านะพอเนาะ ปีกว่าสูงเมตร30ไปปลายเกือบ40เกือบ40กว่าปลาย
แล้วไปใส่แล้วพ่อลุง
หัวมาทางใด
หัวมาแต่ยโสนี่แหละ
ยโสเนาะพอมีเลขโทรศัพท์บ่ ก็มีเลขโทรศัพท์บ่ใส่ไม้ผมแหน่
มีอยู่ 088
เดี๋ยวได้แป๊บนึงแป๊บนึง
088
เอาเดี๋ยวพี่น้องครับมาเบิ่งงัวแม่สาวเด้อ
909 3086
เอาไม้บาง088
088
ครับ
909
909
3086
3086งัวสาวน้อยเปิดไว้12,500นะพอเนาะ
ครับ
อายุเกือบปีกว่าๆแล้วล่ะมันได้อยู่มันได้เงาน้ำล่างได้บ่ขาดครับเล็บแข้งเล็บขา เม็ด40กว่าๆบ่ถึง40เม็ด37 38งัวยโส เอาประมาณนี้พี่น้องครับก็เอาเด้อพี่น้อง หมองขายได้เท่าไหร่เอาเงินเลย หมอเงินเลยเท่าไหร่
2,000
2,000เนาะเอาหมอเงินเลย2,000 12,000โทรมาเบอร์เมื่อกี้ครับ ประมาณนี้นะพี่น้องง่วง ถ้าง่วงมันปีกว่ามันสิตกประมาณหมื่นโผล่ขึ้นมาหน่อยนึงแต่แม่นต่ำกว่าหมื่นลงมาเอ้ยต่ำกว่าปีหนึ่งมามันสิประมาณ7-8 พัน 9,000อยู่ในเกณฑ์นี้นะตัวนี้มันได้แก่แล้วปีกว่าละ เอา ย่างไป โอ้ยตัวบักไงหนึ่งเว้ย พอพันเลยบ่ มันได้จักปีเหรอพอเอ้ยนี่
6-7 ปีอยู่บ่ได้
มันเคยผสมบ่
ผสมตลอด
โอ้ยมันจะได้ขึ้นเลยเนาะ เม็ด60ได้บ่
ได้
60โอ้ เม็ด60ได้อยู่ครับพี่น้องครับ เม็ด60กว่าเดียวท้ายทางนี้เด้อผมพอพันตัวหนึงพี่น้องแต่บ่แม่นสายหูเด้พี่น้องมันเป็นสายหูบ่ยาวนะ โอ้แต่มันจากจอยหน่อยนึงเด้อพี่น้องเขาก็อ่านเป็นเหนือไปแล้วตัวนี้ นอกมันดีเด้อบ่ล่มเลยเด้อ ใครดีองศาใดแต่ว่ามันจากจอยเขาเลี้ยงเขายิ่งขึ้นของแท้ตัวนี้
สักบาทตัวนี้ไอ้
เบิ่งแล้วต่อเท่าไหร่วะ มันให้เท่าใด พอเจ้าเท่าใด47มันให้40,000มันถือบ่เนาะ ตัวบอกใหญ่พี่น้องครับคุณนะเบิ่งคนกับงัวยื่นซ้ำกัน เม็ด60ได้อยู่พี่น้องจากได้47เวียดให้40เวียดให้40,000พอเราสิเอา47พอพันพี่น้องครับงัวทางใดพอ พนมไพรเนาะตัวนี้มันได้จักปีละ7 ปีเนาะ เอาเบอร์ให้ผมแหน่093 3688 489พนมไพรครับโทรเอาพี่น้องครับ ของมันเอางัวยังมาขายวะ ของมันเอางัวยังมาขายวะเดี๋ยวทำของก่อน ตัวนี้ผมถ่ายได้พี่น้องเด้อโทรเอาเด้อผมถ่ายแล้วหัวคลิปนะ ถ่ายเอา รถกำลังออกแล้วบัดนี้กู มันยางไว้ได้อุ้ย บวกเลยพี่น้องผมก็นึกว่ามันบ่เละ จักโตเลยออกไงมื้อนี้
แม่สาวครับ
แม่นหมดได้บ่ ตัวนั้นมันคือดูดนมแม่มันอยู่นั่น
แม่ลูกครับผมน่ะ
คมแม่ลูกเท่าใด
แม่ลูก23,000ครับ
แม่ลูก23,000
จากตัวนี้พี่แบงค์
ห้อยอ๋องจาก กุชุ่ม แม่ลูก23,000แม่สาวเท่าใดเว้ย
แม่สาว12,000ครับ
แม่สาว12,000แม่ลูก23,000แม่สาว
ครับผม
12,000รถกำลังออกพี่น้องตัวนี้พอด ลูกนี่ประมาณ อายุประมาณ บ่เกิน5 เดือนวะ
ครับ 4-5 เดือน
4-5 เดือนกว่า ลูกเนื้อหนังสังขยามาเต็มๆพี่น้องน้ำรางบ่ขาดสวยๆเลย แม่เป็นงัวไทยกลางเนาะความที่ไทยกลาง23,000ตอนนั้น
ได้กลาง 12,000ครับ
12,000เนาะของอะไรมาใส่ให้แล้ว
093
093
1983
1983
224ครับ
224จะได้โทรเอาพี่น้องครับ คันเพิ่นบ่ได้ปล่อยสนามโทรนำส่วนมาก ถ้าบ่ได้ขายเพิ่นสิ โทรฮอดบ้านพุ่นละ นมมันดีอยู่ว่ะ งัวไทยลูกผสมมา
โอ้ไกลเติบตัวนี้
มันเที่ยวรถเขาหัน
รถก็มาเว้ย โอ้ไปแล้วเว้ย เฮ้ยตัวนี้ขายแล้วนี่ว่าขายแล้ว ตัวนี้ ตัวนั้นไปแล้วพี่น้องที่ผมถ่ายมื้อเช้าเด้อคลิปแรกน่ะไปแล้วเขาเอาไปแล้วนั่น โอ้ผมถ่ายคลิปแรกของโลกให้แต่ว่าเขาซื้อขายแล้วจักราคาจำบ่ได้ เลยเราห้อง18,000เราห้อง18,000เขาขาย16,000แสดงว่าลดลงไป2,000 โอ้ประมาณนั้นพี่น้องเห็นบ่แม่เขาสาวงามประมาณ 15,000 16,000 อยู่ในเกณฑ์นี่เขาห้องประมาณ 17,000 18,000 พุ่นน่ะแต่ว่าเวลาต่อลงมามันสิลงมาประมาณ 20% เด้ ราคาต่องัวเขาเนี่ย เขาจะต่อลงมาประมาณ 20% กว่าๆ อุ้ยไปล่ะ พอเราไปใส่วะ เพิ่นซื้อแล้วมั้งซื้อไปเลี้ยงแล้วล่ะ เดี๋ยวยังกัน ย่างเข้ามากลางสนามแล้วพี่น้องครับ ว่าให้ถอดพุ่งใส่เราเว้ย เอา รถไฟ เดี๋ยวแป๊บนึงตัดคลิปมันเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวรถกำลังออก มึงเอาเด้อ ไปแล้วพี่น้องครับ ไม่ใส่ว่าเดี๋ยววะ อยุธยา อยุธยาเมืองเก่าของเราแต่ก่อน อยุธยาครับนี่โอ้ยตัวใหญ่นี่โอ้โหข้างบ่ยั่งเลยหมุนใหญ่เลยครับ อยุธยาครับ ไปเข้ามาข้างในรถกำลังออกพี่น้องครับทายลำบากนิดนึงเด้อ ใส่ต่อแล้วมาที่นี่ สังเกตว่ามันยางใส่แต่ทุกบ่อนเลยพี่น้อง เวียด
Nói mày không?
เอาดีเฮ้ยนี่อะไร
Bắt ta mày.
ขายแม่สาวให้ว่าไปซื้องัวแม่สาวไปขุนเนาะ มันเอาไปผสมเด้ เท่าไหร่ไปซื้อตัวนี้ หมื่น ตอนอยู่ เป็นตอนอยู่ที่ถามให้เด้อโอ้ยตัวนี้ยังแน่นเลยสายเนื้ออีกพี่น้องตัวนี้ เนื้อนี่เนาะ โตเท่าไหร่เฮ้ โซลา28โอ้ยเวียดมันให้เท่าไหร่ตัวนี้ เวียดมันให้หลายปานใด
น้อยๆนี่ครับ
25,000โอ้ยเสร็จฟันบนโต๊ะหน้าที่นี่เนาะอ้วนๆใหญ่ๆเนาะ พูนข้างหลังมัน
ในใบมันดิ
28,000มันให้25,000ไม่ได้ขายกัน ไม่ได้ขายกันพี่น้องครับ อุ้ย โอ้ยนี่สิตีเฮาไปกันเด้อ เดี๋ยวเด้อผมสิพยายามถ่ายหลายงวดเลยพี่น้องให้ราหูราคากันน่ะแต่ส่วนมากถ้าแม่นงัวเนื้อมันสิบ่รอดในสนามหรอกค่อยซื้อกันน่ะ เอ้า พอพันตัวนึงถ่ายไปถ่ายมาเจอพอพันอีกแล้วเว้ยตัวนึง ได้ไหมได้พอ อุ้ยงามเนาะบักนี้เนาะ ลูกบักไดพอ
ลูกบักเค
เอฟได้ล่ะมี2 F เด้
เอ
F
เค61
31ตี
เออ
KF 31เอาเบิ่งเอาเบิ่งเอา ลูก31มันได้จักเดือนละพอเอ้ย หูปะ มันเสื่องเป็นระบ่ถามก่อน
เป็นล่ะ
อ้าว
กำลังเริ่ม
บู๊ยตัวนี้งามพี่น้อง60,000เด้อพี่น้อง โอ้ทางนี้สีบ่ทันแล้วว่าท่านสีบ่แล้วทั้งหนึ่งเด้อ ลูก K6 KF31 เพิ่นว่าเด้ ของเราว่าเด้ รถกำลังเข้ากำลังออกเอ้ยพี่น้องตรงนี้เลยท่านี่ 7:30ละ18 โมงแล้วเด้ เอา ลูก KF31 อายุนี่เพิ่นซึ่งเป็นมันว่าไข่ดำองศาดีครับพอพันธุ์โอ้มันเป็นงัวขอกว่ะ นี่มันเป็นงอมันตีใบเพชรมันตีใบอย่างนี้ขอกมันอยู่ข้างบนนี่ขอกข้างบนเด้อโต๊ะ จักเรียกตัวใดบ่ฮู้ข้างล่างนี่เป็นโต๊ะหยังบ่ฮู้เด้อ ขอก โอ้ยกกหางบักใดเลยพี่น้องเลย60,000นะพอเนาะ
แม่น
งัวมาทางใดเฮ็ด
คำขึ้นแก้ว
ข้าพื้นแก้วขอเลขโทรศัพท์ให้ผมเนี่ยเบอร์
081
081
047
047
8691
8691 60,000เนาะ ราคาหลอดออกมาได้อยู่เนาะ
ได้ต่อได้
ตอนเอาพี่น้องเด้อเอา ราคาหลอดเอาตอนเอาเบอร์เมื่อกี้โทรเอาพี่น้องครับงัวข้ามพื้นแก้วยโสธร มันกำลังเซิ่งเป็นเราว่าสั่นไปหาเอาพี่น้องไปฝึกเอาเด้อ เวียดให้เท่าไหร่ตอนนี้ เวียดมาให้ราคายัง
50,000
โอ้ยขาดคนหลายพอเนาะ เวียดให้หาครับ นี่มันอ้วนแน่นี่เป็นเนื้อหมดเลยพี่น้องมันตีเนื้อมันเลย มาที่นี่เนาะ บอกใจเลยเนี่ยนะ โอ้ตัวนี้ก็งัวโค้งโค้งบ่
ครับแยก
ได้เป็นไหนแยกลูกไปล่ะ
5,000
เอาเท่าไหร่
15,000ครับ
15,000งัวโค้ง สายโค้ง โอ้ยไปขุดดีๆกำไรอยู่เลย ขุนจาก3 เดือนนี่ใหญ่บักตึ้มเลยนี่ มันยาวสังเกตว่างัวมันยาว งัวมันยาวอย่างนี้ได้เปรียบเลยเนาะ เวลาเขาไปขุนงัวมันยาวเขาจะเปรียบ15,000เอาเบอร์มาใส่ผมเนี่ย
061
061
157
157
2706
2706งัวทาง
ตะการครับ
ตะกรานเนาะ ตะการได้ยินเสียงระเบิดบ่บ่ถึงยินเนาะบ่ถึงเนาะ
บอครับ
งัวไปนี่เม็ด ควบสูงประมาณเมตร45เขาเอาไปขุนน่ะขุนนั้นสัก2 เดือนมันสิอ้วน เนาะได้กำไรนะ
แม่ครับ
15,000ลงทุน15,000เสียค่าเอาหารอีก3,000กว่าอ้วนตึ้งเลยขายได้20,000กว่า กำไรตัวละเกือบ2,000กว่า เอามันตอนใหญ่เลยว่าซั่นเนี่ย <laughs> เอา โอ้มาแล้วเนาะเบี้ยปองแล้วนะ
เคยซื้อหาซื้อได้พี่น้องเว้ย
เท่าไหร่เราตัวนี้เนาะเดี๋ยวเด้อ หางัวผูกันผมพยายามเร่งหางัวผูใส่ละงัวเอาเดี๋ยวขายบ่เมื่อวานตัวเมื่อวานน่ะ นั่น มือนี้งัวผูขายดีนี่
แม่น
งัวผูหน่อยๆตัวละร้อยแล้วแบบหลอดมือน้ำมันขายดีๆพี่น้องเด้อมันซื้อจังดีเลยเนาะ แต่ว่างัวใหญ่ก็ลำบากแน่ห้องแพงเด้
แม่น
งัวใหญ่มันจะมีแบบสองเกรดนะ เกรดประหยัดกับเกรดแพงเลย ครับงัวมื้อนี้งัวผูขายดีพี่น้องมื้อนี้เด้อ
เออขายดีขายดี
ขายได้เลยมื้อนี้พี่น้องผมเบิ่งหลายๆหลายๆโตเลยเด้
แม่ลูกก็หลายหลายมื้อนี้
แม่ลูกก็ขายดี เอาก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กระเตื้องขึ้นมาหน่อยนึง นิดๆบ่ถือว่า เอาที่มาทายงัวตอนก่อน
ผมก็อยากเอาลูกมันไปขายลูกมันหรอก4,000เนี่ยเอาไปเฮ็ด เรื่องแม่มันเอาบัด
นี่เขามาหาสื่องัวไปเลี้ยงนะ
หัวหนังดีสดชื่นดีคุยบ่แซ่บพร้อม
เพิ่นมาหาซื้องัวไปเลี้ยงเนาะ
ครับ
ใช้ไปในพอเขานี่เพิ่นต่อให้เราไปไหน
ห้อง 24,500
เพิ่นเอาทั้งแม่ทั้งลูกเลยบ่เพิ่นต่อ
เอาทั้งแม่ทั้งลูกแม่น โอ้ยลูกไม่จะสีนี่ต้องไป
อยู่20,000กว่าครับ 24,500
บ่ได้เกินกันหลายดอกนะมันใจกันไป
ต่ออยู่
ยังครับ
อาจารย์สมหวัง กำลังมา กำลังสมหวังเราอยู่ยโส
ของกิจดาฟาร์มนั่นออกจูงออกนะครับเพราะว่าห่างแก๊สคนจะจ่ายเงิน
นี่ของงาม ทีมงาน ศรีละลาดราศีสไลเฮา เอามาโตมานี่
บ่แม่ของข่อยเขาจุ้งไว้เขาหนึ่ง
โตเท่าไหร่โตเท่าไหร่
ข่อยบ่ฮู้เพิ่นฝากผมไปเยี่ยว
ของเจ้าเท่าไหร่น่ะ ของเจ้าเท่าไหร่
บ่มีของข่อยพอโต
ซื้อไว้เนาะ
เออเพิ่นถือไว้เขา
เอาบ่ข่อยสิประเมินราคาให้บ่ <laughs> บ่บอกเลยเนาะ เออ <laughs> มันสดอยู่ <laughs> ตายงูจะหูแนวงัวพี่น้องนั่นๆแต่ของมันนั่น ตัวประมาณหมื่นบ่เกิน 12,000 พองัวพอพันประมาณตัวนี้ 12,000เด้อ พอพันได้ตัวนี้ ได้ตัวนั้นก็ เขาตีเป็นหลายหลายร้อยเป็นงวดขุนก็ได้ พวกขุนก็ได้ ไปย่างไปจังไป เอายาวๆพี่น้อง เดี๋ยวเราไปเบิ่งทางทิศตะวันออกไปเบิ่งงัวเลี้ยงงัวงามกันเออตัวนี้ก็สวยว่ะ โอ้ตัวนี้เขามาต่อหอนี่แล้วเว้ย
สุดๆจริงๆยังดอกไป
7,000
17,000
5,500ขาย
ขายไม่ได้
น้อยๆน้อย
17,000งามอยู่ หมอนี่ให้ 15,500
6,000ขาย 6,000ขาย
ขายไม่ได้ ขายได้ขายแล้ว
เออมันตื้อแฮงเอามันเบิ่งเอามันจะได้มันดิ
ขายแปลง
ใจอ่อนเด้อ
น้อย
<laughs> ต่อกับมันนี่ มันห้อง17,000แต่เวียดมันให้16,000หัวบักงาม16,000เป็นบ้าบ่คันสมัยเป็นราคาตัวนี้20,000กว่าๆพุ่นเด้นี่20,000เกือบ25,000พุ่นเด้สมัยเป็นราคาดีๆนี่ อายุประมาณ เกือบปีเลยเด้ตัวนี้เนาะ ชนปีเลยเด้นี่ นั่นเห็นบ่ยาวเลยพี่น้องเมตร40ได้ แดงจึงคืงอ้วนหนาปึกเลยพี่น้องครับ เวียดให้6,000เจ้าของเจ้า7,000เด้อพี่น้อง เขาเฮ็ดมาเรียบร้อยเนาะ เขาก็แต่งมาเรียบร้อยแล้วโอ้ เนื้อหนังสังขยาพี่น้องเอ้ยเบิ่งเอา17,000เด้อพี่น้องใส่เลขไหมผมแน่แล้วหัวหน้าเอ้ย061 114 9395ตัวนี้17,000พี่น้องครับ061 114 9395งัวปีชนล่ะ ปีหน่อยๆนึง เม็ด40กว่าๆแม่นบ่เออโอเคอยู่ใกล้เคียงเนาะ เม็ด40กว่าๆลูก ใบบ่อยู่ล่ะพี่น้องเบิ่งเอาเด้อ ยาวพี่น้องแขนน้องตั้งเลยตัวนี้แม่พันธุ์อนาคตแม่พันธุ์แม่บอกเด้อตัวนี้ เครื่องได้ครับเครื่องอมนะเอ้ยเครื่องดำปิดเลย เครื่องดำปิน เล็บแข้งเล็บขาได้ตัวนี้17,000ต่อเอา บักเวียดให้16,000แล้วเพิ่นบ่ขายเด้พี่น้อง น่าจะเป็นลูกพิชาตระกูลอยู่เอาโทษเอาโทษพี่น้องครับ งัวทางไหนลืมไป พนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด ห่อหูตัวหนึ่งแต่เป็นหูตัวผู้โอ้ยตัวเมียครับ นี่ก็อ่านโค้งอีกแล้วนี่ งัวโค้งหลายๆวะงัวโค้งหลายๆงัวโค้งมันจะขายมีสองเกรดถ้าแม่นโค้งติดเนื้อนี่สิประมาณหมื่นโพขึ้นมาหน่อยหนึงแต่แม่นโค้งติดกระดูกสิประมาณ7-8,000เต็มที่เลย ตัวนี้โค้งติดกระดูกแต่โค้งใหญ่อยู่สิประมาณหมื่นขึ้นมาหน่อยหนึงนะ หมื่นนิดๆเนี่ยหมื่นบ่เกินหมื่นบ่เกินหมื่น 11,000หรือ2,000นี่แหละครับมันใหญ่ โค้งตัวนี้เกินโค้งติดกระดูกเกิน เฮ้ยโค้งติดเนื้อ <laughs> วู้บักใหญ่เลยพี่น้องเด้อหมื่นหมื่นหมื่นกว่าล่ะตัวนี้ นี่ก็แม่นเนี่ยนะ เออตัวนี้แขนตั้งเลยว่ะ มันผูน้อยหลายว่ะ ผูน้อย โอ้กระป้อมก็มาเว้ยกระป้อมก็มา จักโตลงมานี่อ้ายอุ้ยตัวนี้แม่ ตัวนี้ของอ้ายบ่
คุณแล้วลอกเกียแตก
แม่ลูก
สองคน
ใช้ตัวใดอีกนี่แม่มันบ่ ใช้ลูกมันตัวใด ลูกตัวนี้แม่ตัวนี้เนาะ
แต่ว่าแม่มันขายแล้วยังแตะลูก
โอ้แม่มันขายอะไรมาไหน
แม่มันขายคู่หนึ่งขาย30,000กว่าสองตัว ยังแตะลูก
โอ้แม่มันอ้ายขายตัวละ30,000ก็แสดงว่า15,000
บ่แม่นตัวละหมื่นตัวละ16,000
16,000เนาะแม่มันขายไปแล้วแยกไปแล้ว เป็นงัวโค้งตีอ่านโค้งไปเนาะ
อ่านโค้งอ่านโค้ง
เหลือแต่ลูกสองตัวตัวผู้น้อยตัวผู้น้อยตัวเท่าใด
คู่นี่ก็สิหมื่นกว่าบาทนั่นแหละ15,000
15,000กับตัวละ7,500ประมาณนี้ประมาณนี้อายุไม่แค่นี้แหละ เอาเหลือแม่มันขายไปพี่น้องหมื่นประมาณ16,000เด้อเหลือแต่ลูกสองตัว ลูกตัวละ7,500เอาผู้ใดอยากได้เอาไปเลี้ยงครับเอาไปขุนเอา โอ้ มันบ่เอาลูกไปนำวะ แต่มันยานมแล้วตัวนี้มันใหญ่แล้วล่ะ คุณเอาบังมาต่ออยู่นะ เขาหาซื้อง่วงผูหน่อยตัวละ7,500เด้อพี่น้องเด้อตัวนี้7,500หน่อยเนาะ7,500เนาะ สองตัว15,000ป่ะ แต่แม่มันแยกไปแล้วพี่น้องครับแม่มันตัวละ16,000แต่ลูกมัน7,500อุ้ยพ่อเอาไปเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อผู้ใด ง่วง หาหรือผู้ต้องไผ่
ขอว่าง
ขอว่างเนาะเอาเบอร์มาใส่หน่อยครับ
081
081
390
390
9235
9235งัวคอว่างยโสธร รอพี่น้องครับ
ขอวัง
บ้านน้าอ้อมบ่
ดี
คืออยู่ตัวนี้ มันมีคนถามในช่องว่าทายงัวหน่อยเบิ่งแน่งัวผูหน่อยๆ เดี๋ยวก็ได้ขายเราลงแต่มันเจ้าสิได้ขายก่อนผมคิดว่านะ มันให้เท่าไหร่ตอนนี้
เขาเสียตัวเดียวหัวเวียดให้7,000 7,000
คันเบียร์ตัวเดียวต้นราคามันตกดีมันต่อยกว่า มันได้ไปแล้วต้องขายเป็นยกแพ็ค ขายเป็นแพ็คเอา ไป
ตัวเดียวเสีย1500
ซื้อยังหัวหน้าตัวนี้ซื้อแล้ว ซื้อจักบาท
หมื่น
โอ้แข็งฟังเลยตัวนี้ ตัวนี้ลูกมีชาติตระกูลพี่น้องงัวขุนเนี่ย ขายหมื่น บักดำเลยบักดำบ่เคยเห็นเทื่อ เอาไปขุน เรียบร้อยตัวนี้10,000ปิดการขายเอ้าพ่อแม่สาวเว้ย